เทียนแล้วก็ปัจจัยด้วยเนี่ยถวายร่วมสร้าง
เทพเทพเอาคุณใครมีแดงนี่ที่ที่ กล้องคุณอะมันมีแสงแดงไม่ต้องมีกล้อง
ถ้าถ้ามีแสงจะขึ้น
ไม่มันไม่แฟลชแต่แสงแดงมันส่องตัวท่านตาท่านเดี๋ยวท่านนะ
ถือให้หลวงพ่อ
โบสถ์หินอ่อน
ครับผม
ถือให้หลวงพ่อโต๊ะเข้ามาโต๊ะ
เทพเดี๋ยวมาไม่ใช่เดี๋ยวให้ให้ให้
เอาลูก
เทพคอยส่ง
ทำยังไงเว้ย
หินอ่อนนะคะหลวงพ่อหินอ่อนทั้งหลังอ่ะ
ขอบารมีหลวงพ่อช่วยให้เสร็จครับที่หาล้าน
ขาดเงินอีกสิบห้าล้าน
ครับหลวงพ่อบารมีหลวงพ่อช่วยเสร็จอยู่หรอก ภายในสองปี
ขอว่าเหรียญที่ทำไปจำหน่ายขายให้หมด
หลวงพ่อยังไงก็ขอให้บูชาให้หมดนะครับที่ทำ ให้หลวงพ่อช่วยบอกญาติโยมหน่อยด้วยว่าขอให้ทำให้เสร็จนั่นช่วยบูชาให้หมด
ใช้ท่านพูดเหรอ
หลวงพ่อช่วยพูดให้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้จานถือก่อน เดี๋ยวเพิ่งเลย ถ่ายตอนจาน นะ ชุดเดียว
ครับชุดเดียวครับ
ช่วยจับเหรียญเทพจับเหรียญ
อยู่ในถุง
มีเหรียญหนึ่งครับนี่ผม
เหรียญต้อง
จะเอาไปทำไมเหรียญ
ไหน
หมดเลย
ไหนครับ
จะเอาไปทำไม
ให้บูชาครับหลวงพ่ออันนี้เป็นปฐมฤกษ์ครับ
ขอให้บูชา
เหรียญแบบปฐมฤกษ์เลย
คือเหรียญหนึ่งครับเหรียญนี้กำหนดแล้วครับ บูชาครับได้สร้างโบสถ์ ของวัดพายัพนะครับ
โบสถ์หินอ่อน
เป็นโบสถ์หินอ่อนครับ
หินอ่อนๆ
ครับ
หลวงพ่อช่วย หลวงพ่อช่วยบอกญาติโยมมาร่วมสร้างบารมีกับหลวงพ่อด้วยหน่อย
หินอ่อนๆนี่แหละครับ
มีเงินอยู่เท่าไหร่
มีเงินอยู่ยังไม่มากเท่าไหร่ครับรอบารมีหลวงพ่อช่วยนี่แหละตอนนี้ก็ถ้า บูให้ให้โยมมาช่วยบูชาเหรียญให้ให้หมดจะได้เสร็จเลยหลวงพ่อ
เหรียญอันนี้แหละครับหลวงปู่ครับ
ไม่มีเงิน
ครับผม
มีแต่มีไม่มาก
มีแต่ยังไม่มากหลวงพ่อยังไม่พอ
เดี๋ยวท่านต้องบอกท่านว่าทำมาหลายปีแล้วยังไม่แล้วเสร็จ
นะ มีจะตัว
ครับสร้างโบสถ์มาหลายปีแล้วหลวงพ่อยังไม่เสร็จเลยนี่นี่
เออ
ตรงนี้
ต้องขอบารมีหลวงพ่อคูณ
จะตัวครับ
หมดเงินไปเท่าไหร่
ช่วย
งดไปเท่าไหร่แล้ว
หมดไปสิบเจ็ดล้านหลวงพ่อ
ขาดอีกสิบห้าล้าน
เหลืออีกสิบห้าล้านหลวงพ่อ
เอาละครับ เต็มนะ
แล้วคุณดำรงมาได้มาให้ให้
ไม่ได้มาครับผมเป็นผู้ช่วยครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสครับ
เลขาท่านมา
เป็นเลขาครับหลวงพ่อ
ตรงไหนเป็นเลขา
นี่องค์นี้เลขา
ผมนี่ครับหลวงพ่อเป็นเป็น
เลขา